สวัสดีครับพวกเราซ่อง
สวัสดีค่ะ พวกเรา ช่อง
แห่
Little Duck ค่ะ
สวัสดีค่ะเอิญนะคะจากช่อง Little Duck ค่ะวันนี้นะคะก็มาคนเดียวค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะจากที่เกริ่นๆไปใน อี พี ที่แล้วนะคะว่าในช่องของพวกเรานะคะก็จะมีการหยิบยกเรื่องราววรรณคดีต่างๆนะคะมาให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะแต่แต่ก่อนที่เราจะไป รู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวรรณคดีนะคะเรามาทำความรู้จักกับคำว่าวรรณคดีกันก่อนเลยนะคะหลายคนก็อาจจะยังสงสัยนะคะว่าวรรณคดีคืออะไรแล้วก็วรรณคดีเนี่ยมีความแตกต่างกับวรรณกรรมยังไงนะคะใน อี พี นี้มีคำตอบแน่นอนค่ะค่ะวรรณคดีนะคะก็เปรียบดังกระจกเงานะคะที่สะท้อนวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตของผู้คนในสมัยที่มีการประพันธ์วรรณคดีในเรื่องนั้นๆค่ะก็โดย มักจะสอดแทรกข้อคิดแล้วก็ปรัชญาของกวีเอาไว้อย่างแยบยลนะคะนอกจากนี้นะคะวรรณคดีนะคะก็ยังเป็นเครื่องเชิดชูอารยธรรม ความเป็นชาตินะคะแล้วก็ยังสะท้อนถึงอัตลักษณ์ประจำชาติด้วยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าก่อนที่เราจะใช้คำว่าวรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยเราใช้คำไหนมาก่อน อ่า ถ้ายังไม่ทราบนะคะเราก็มาทราบไปพร้อมๆกันเลย ค่ะก็ในอดีตนะคะเราเนี่ยเรียกงานเขียนทั่วไปว่าหนังสือค่ะอะไรก็ช่างนะคะที่เป็นงานเขียนเราจะเรียกว่าหนังสือหรืออาจจะเรียกโดยใช้ชื่อผู้แต่งแล้วก็ชื่อคำประพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของเนื้อหานะคะตัวอย่างก็เช่นนิราศนรินทร์คำโคลงซึ่งนรินทร์เนี่ยก็เป็น ชื่อของผู้แต่งค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรียก จะใช้ชื่อลักษณะคำประพันธ์ค่ะแล้วก็เหตุการณ์ในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะตัวอย่างก็เช่น เพลงยาวนิราศรบพม่าที่ท่าดินแดนนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เป็นการสู้รบกันกับพม่านะคะที่ท่าดินแดนนะคะก็เลยมีการนำมาตั้งชื่อเรื่องนั่นเองค่ะวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะก็เป็นคำประเภทที่เรียกว่าศัพท์บัญญัติศัพท์บัญญัติคืออะไรศัพท์บัญญัติก็คือ คำศัพท์ที่สร้างขึ้นเพื่อแทนคำในภาษาอังกฤษค่ะก็คือคำว่า literature นะคะในภาษาไทยเนี่ยนักวรรณคดีนะคะก็ ให้คำจำกัดความที่แตกต่างกันนะคะก็คือคำว่าวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมนะคะซึ่งหลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะสองคำนี้มันมีความหมายไม่เหมือนกันหรอแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงก็วรรณกรรมนะคะก็เป็น งานเขียนหรือว่าเป็นงานหนังสือบทประพันธ์ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ร้อยแก้วร้อยกรองนะคะอันนี้จะเรียกว่าวรรณกรรมค่ะส่วน หนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีนะคะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์สะเทือนใจแล้วก็เกิดความคล้อยตามนะคะ อันนี้ถึงจะเรียกว่าวรรณคดีนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือความแตกต่างของคำว่าวรรณคดีและวรรณกรรม เอาง่ายๆนะคะก็คือวรรณคดีเนี่ยเป็นหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี แล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์สะเทือนใจค่ะ ความสำคัญของวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะดีนะคะก็เป็น มรดกนะคะที่บรรพบุรุษสร้างไว้ แล้วก็เป็นที่นิยมตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ วรรณคดีนะคะก็มักจะแสดงสภาพชีวิตของคนในสมัยนั้นๆนะคะ ที่มีการประพันธ์วรรณคดีค่ะ แล้วก็จะสอดแทรกข้อคิดแล้วก็ปรัชญาชีวิตของกวีเอาไว้ด้วยค่ะจนก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจแก่ผู้อ่านนะคะ ใครได้อ่านก็จะเกิดอารมณ์แบบสะเทือนใจรู้สึกคล้อยตามไปกับเรื่องนั้นๆค่ะ มีอารมณ์ร่วมไปด้วย ดังนั้นนะคะ วรรณคดีก็มีความสำคัญมากๆ แล้วก็มีคุณค่าทั้งในด้านประวัติศาสตร์ สังคม แล้วก็อารมณ์นะคะ ตลอดจนมีคุณค่าในด้านคติสอนใจ แล้วก็คุณค่าเชิงวรรณศิลป์ นอกจากวรรณคดีจะเป็นมรดกทางภูมิปัญญาแล้วนะคะ วรรณคดีเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องเชิดชูอารยธรรมของชาติด้วย แล้วก็มีคุณค่าเป็นหลักฐานทางโบราณคดีได้อีกด้วย ทำให้คนในชาติเนี่ยสามารถรับรู้ถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ ว่าในสมัยนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยการอ่านวรรณคดีนะคะ จึงเป็นการส่งเสริมให้ผู้อ่านเนี่ยมีอารมณ์ที่สุนทรีแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกอีกด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปแล้ว และใน อี พี หน้านะคะ ในช่องของพวกเราจะหยิบยกวรรณคดีเรื่องใดมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ